ามค่ะวันคล้ายวันสวรรคตนี่คือจะมีอะไร
กิจกรรมวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตรัชกาลที่เก้านั้น กิจกรรมนั้นก็จะมีตั้งแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงเช้า ข้าราชการข้าราชการ ประชาชนร่วมกันทำบุญใส่บาตร พระสงฆ์ที่ท้องสนามหลวง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการวางพวงมาลา หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท้องสนามหลวง โดยถวายบังคมแบบ แบบที่เราเคยถวายบังคมพระบรมรูปทรงม้าเมื่อตอนเราเด็กๆคือเป็นแบบเป็นจางกประดิษฐ์
อ๋อ
แล้วก็ ต่อจากนั้นก็ แยกย้ายกันไปทำกิจกรรมอะไรของตัวเอง
อืม
จนกระทั่งตอน เย็นก็มีบำเพ็ญพระราชกุศลที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ทักษิณานุปทาน อุทิศถวาย นั่นก็เป็นเรื่องพิธีในวัง ตอนค่ำประมาณทุ่มเศษก็จะมีพิธีจุดเทียน ถวายอาศิรวาทราชสดุดีที่ท้องสนามหลวงโดย ท่านนายกเป็นประธานคณะรัฐมนตรีข้าราชการ เข้าใจว่าจะมีโดรนเดินอะไรเหมือนอย่างเก่าด้วย
อืม
ก็จบไป
อืม ทุกจังหวัดนี่คือทำเหมือนกันพร้อมกันทั้งหมดไหมคะอาจารย์
ให้ทำในเวลาอันใกล้เคียงกัน โดยมีการถ่ายทอด
แล้วทีนี้ในใน
ทั่วโลก
ในในวันนั้นวันที่สิบสามเนี่ยคือประชาชนทุกคนเนี่ยต้องสวมเสื้อเหลืองไหมหรือว่าจะแล้วแต่หรือว่าจะยังไง
ไม่ต้องครับใช้คำว่าต้องเนี่ยไม่ต้องแต่ว่าก็ได้มีการส่งไลน์เชิญชวนกันซึ่งก็เป็นเรื่องดีอ่ะ
อ๋อเป็นการเชิญชวน
ความจริงจะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะแต่ว่าเราก็มีอยู่แล้วสีเหลืองแล้วเราก็ใส่กันอยู่แล้วใส่วันอื่นมันก็ไม่รู้สึก
อืมอืม
เหมือนกับใส่ในวันที่สิบสาม
เป็นการนึกถึงอืมอ๋อเพราะว่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน สุดท้ายก็คงจะออกมาโดยความสมัครใจ
อืม แต่ว่าก็เชิญชวนว่าสีเหลืองก็ก็น่าจะเป็นการดี
ใช่ก็ดูดีมันจะได้เป็นเรื่องพร้อมเพรียง
อันหนึ่งอันเดียวกัน
ถ่ายรูปก็สวยงาม เอ่อเราไม่ใส่เราเห็นคนอื่นใส่เราก็จะได้รู้สึก
อืม โอเค
ครับ แต่ไม่ใช่เป็นวันไว้ทุกข์นะฮะ
ค่ะก็คือสีดำจริงๆไม่ควรใส่
ไม่มีไม่มีไม่มีเหตุ
อืม
จบ
อาจารย์เรื่องเรื่องของ